สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาแบ่งปันนะคะ คำอาราธนาพระสีวลีนะคะ ให้สวด Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahāthero devatānapūjito, soraho paccayādimhi. Sīvalī ca mahāthero yakkhā devābhipūjito, soraho paccayādimhi. Ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī therassa etaṃ guṇaṃ savattha lābhaṃ bhavantu me. กี่นาทีแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง สวดอีกรอบแล้วกันนะคะ Sīvalī ca mahāthero devatānapūjito, soraho paccayādimhi. Sīvalī ca mahāthero yakkhā devābhipūjito, soraho paccayādimhi. Ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī therassa etaṃ guṇaṃ savattha lābhaṃ bhavantu me. ควรมีห้องพระไว้ต่างหาก เวลาเช้าเวลาเย็นจุดธูปเทียนบูชาแล้วสวดคาถานี้ทุกวันอย่าให้ขาดได้ และไม่ควรให้เด็กเล่นโครมครามหรือสะเทือนในสถานที่นั้น ก็เวลาที่เราจะไหว้พระสวดมนต์ก็คงไม่มีเด็กแล้วเนาะทุกคน ก็ให้เราทำจิตใจให้สงบแล้วก็ไหว้ท่าน ให้จุดธูปสามดอกนะ เวลาเราจะไหว้ท่านเนาะ เช้าแล้วเย็นค่ะเนาะ พระองค์ปู่พระสีวลีนะคะ เป็นพระอรหันต์ที่คือมีแต่คนเมตตามาก ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเลื่อมใส มีแต่คนรักใคร่นะคะ มีแต่คนอยากจะบิณฑบาตให้ท่านนะคะ ท่านเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็เป็นคนที่แบบมีจิตดีนะคะทุกคน พี่นิดก็ปรารถนาดีนะ เราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำความดีด้วย แล้วบวกกับเราก็เป็นขายสินค้าเกี่ยวกับของมงคล แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทำคือเราอยากจะทำความดี หนึ่งละ เราอยากคุมจิตใจของตัวเองให้มีแต่ความสุขนะ ให้ได้ 21 วันเนาะทุกคน เราก็เลยคิดว่าเราจะทำช่องของเราเนี่ย ปกติเราก็ให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีคิดด้วยเนาะ ช่วงเย็นเราก็จะทำคลิปเหมือนเดิม แต่ว่าระหว่างวันเราก็จะให้ความรู้อะไรแบบนี้ค่ะนะทุกคน ในช่องของเรานะ แล้วก็บอกให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าของเรา เพื่อนๆที่ค้าขายนะคะ พี่นิดก็ลองอยากให้เชื่อและศรัทธาดูนะคะ จะทำให้ทุกคนค้าขายดีนะ ก็จะมีแต่คนอุปถัมภ์นะคะ ค้ำจูนนะคะ มีแต่คนช่วยเหลือนะคะ ก็ลองไหว้ดู